อาจารย์คะหัวโขนเหล่านี้นี่งดงามจริงๆเลยนะคะ
ศีรษะโขนหรือหัวโขนที่เราพูดกันติดปากอยู่เนี่ย มันเป็นงานศิลปะของไทยซึ่งถูกสร้างขึ้นมาอย่างวิจิตรบรรจงเพื่อประกอบในการแสดงโขนนั่นเองเพราะฉะนั้นการแสดงโขนจึงเป็นศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยซึ่งสะท้อนให้เห็นภาพลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างสมบูรณ์
หนูว่าการแสดงโขนและนาฏศิลป์ไทยเนี่ยนอกจากจะชมเพื่อให้ความบันเทิงใจแล้ว ยังแสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมที่ดีของชาติอีกด้วยนะคะ
ใช่ครับการแสดงนาฏศิลป์ไทยโดยเฉพาะโขนเนี่ยมันเป็นที่รวมของศิลปะหลายๆแขนงอยู่ด้วยกันเช่นในด้านของบทประพันธ์คำประพันธ์โคลงฉันท์กาบกลอนต่างๆจิตรกรรมหัตถกรรมหัตถศิลป์ในด้านของคีตศิลป์ในด้านของวาทศิลป์ครับศิลปะเหล่านี้นะครับมันเป็น มรดก ทางวัฒนธรรมของภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยซึ่งตกทอดมาเป็นวัฒนธรรมจนปัจจุบันนี้ที่สำคัญมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยด้วยครับ
บรรพบุรุษไทยของเราเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ทำให้เราเนี่ยยังมีมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ใช่ครับวัฒนธรรมเป็นสิ่งซึ่งหล่อหลอมความเป็นชาติไทยให้คงอยู่มันจึงเป็นหน้าที่ของคนไทยเราทุกคนที่จะต้องรักหวงแหนช่วยกันรักษากระทรวงวัฒนธรรมจะร่วมขับเคลื่อนในการอนุรักษ์รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ให้คงอยู่สืบต่อไป